สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์ไร่อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้โอ้โหหมอกเริ่มหนานะครับ ตอนนี้ตั้งมา ตื่นมา6 โมงเช้าเจอหมอกเต็มเลยครับโอ้สวยงามสวยงาม วันนี้วันที่ 15 เมษายน 2564 นะครับ ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันอยู่นะครับ แต่สงกรานต์ปีนี้เขาให้อยู่กับบ้านนะครับ ในจากคนสวนนะครับเลยถ่ายภาพมาให้ บ้านสวนนะครับบ้านสวน ได้ถ่ายบรรยากาศจากชั้นสองนะครับ บรรยากาศรอบบ้านของวันนี้นะครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับผม มีไม้ชมนะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็เจออากาศสดชื่นนี่ก็ ชอบสิครับผม มาเที่ยวได้นะครับ ที่ไร่เกษตรอินทรีย์ไร่อภิรัชนะครับ อยู่ที่วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ยังไงก็ มีอะไรดีๆจะลงไปให้เรื่อยนะครับ ในคลิป ใน YouTube นะครับ ผม ยามเช้าสดชื่นเสมอ แสงพระอาทิตย์เริ่มผ่านม่านหมอกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศท่ามกลางสายหมอก สดชื่นจริงๆนะครับ